เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุม เอ็ม สองศูนย์ห้า ชั้น สอง สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล มหาวิทยาลัยบูรพาจัดพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจในความร่วมมือพัฒนาวิชาการด้านเทคโนโลยีทางทะเล โดยแบ่งเป็นการลงนามความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยบูรพากับ Zhejiang Mariculture Research Institute สาธารณรัฐประชาชนจีนจำนวนหนึ่งฉบับ และการลงนามความร่วมมือระหว่างคณะเทคโนโลยีทางทะเล และสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล กับ Zhejiang Mariculture Research Institute จำนวนหนึ่งฉบับ โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวศินทร์ ยุวนาเตมี ผู้รักษาการแทนรองอธิการบดีฝ่ายวิทยาเขตจันทบุรี เป็นผู้ลงนาม พร้อมด้วยดรสราวุฒิสิริวงศ์ คณบดีคณะเทคโนโลยีทางทะเล และดรบัลลังก์เนื่องแสง ผู้อำนวยการสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล ร่วมลงนามและเป็นสักขีพยานฝ่ายมหาวิทยาลัยบูรพา โดยมี Professor หยวน เหมาชาง Director of Zhejiang Mariculture Research Institute ร่วมลงนามฝ่าย Zhejiang Mariculture Research Institute สาธารณรัฐประชาชนจีน การลงนามในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมกันพัฒนาและดำเนินการโครงการทางวิชาการและวิจัย รวมถึงการแลกเปลี่ยนบุคลากรและนิสิตนักศึกษาในการเรียนรู้ด้านวิชาการ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมความร่วมมือในการดำเนินกิจกรรมด้านการศึกษาที่จะพัฒนาเชื่อมโยงทางวิชาการและวิจัยด้านเทคโนโลยีทางทะเลร่วมกันต่อไป